สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะกับรายการไอซ์ซี่กินยั่วค่ะสำหรับวันนี้ไอก็อยู่บ้านเช่นเคยค่ะทุกคนค่ะ บอกได้เลยว่าการที่อยู่บ้านเป็นอะไรที่น่าเบื่อมากค่ะทำงานอยู่แต่บ้านแต่ออกไปข้างนอกก็เสี่ยงต่อโรคค่ะ ก็จำเป็นจำใจต้องอยู่บ้านค่ะทุกคนค่ะ และสำหรับวันนี้ทำงานทั้งวันเลยค่ะเหนื่อยหิวหิวหิวมากค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยสั่งอาหารแบบมาเต็มโต๊ะกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับอาหารในวันนี้ไอสั่งมาก็คือไม่ได้กินคนเดียวนะคะ เอามากินกับทีมงานค่ะ และสำหรับอาหารเยอะๆนี้ก็คือสั่งมาจากทางแอป foodpanda นะคะ นี่เลยค่ะ ก็คือบอกได้เลยว่าตอนนี้ทาง foodpanda เขามีโปรโมชั่นค่ะทุกคนค่ะ สั่งกินสุขใจลดสูงสุดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่นะคะ และสำหรับโปรโมชั่นที่ว่านั้นก็คือส่วนลดจากโค้ดเรียกยิ้มค่ะ ใส่โค้ดปุ๊บลดปั๊บ อยากได้ส่วนลดปั๊บใส่โค้ดปุ๊บค่ะทุกคนค่ะสำหรับลูกค้าใหม่ใช้โค้ดว้าวสองร้อยรับส่วนลดเพิ่มถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสั่งครบ สองร้อย บาท รับส่วนลดเพิ่มถึง หนึ่งร้อย บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาถึงวันที่ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ และในส่วนของลูกค้าปัจจุบันค่ะ ใช้โค้ดสมายสองร้อยค่ะ รับส่วนลดเพิ่มถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ เมื่อสั่งครบ สองร้อย บาท รับส่วนลดเพิ่มถึง เก้าสิบเก้า บาทกันเลยทีเดียวค่ะ ใช้ได้ สามสิทธิ์ต่อ หนึ่ง ผู้ใช้งานนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยาถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ แต่ไอจะขอบอกนะคะทุกคนค่ะว่าโค้ดมีจำนวนจำกัดค่ะ ใช้ได้เฉพาะการสั่งอาหารเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ พูดไปก็น้ำลายไหลไปค่ะทุกคนค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเรามากินแบบยั่วๆกันค่ะข้าวหน้าปลาไหลค่ะทุกคนค่ะ หืม ทุกคน ปลาไหลญี่ปุ่นกับปลาไหลไทยมันเหมือนกันไหม ถ้าเอาปลาไหลไทยมาทำเหมือนข้าวญี่ปุ่นแบบเนี้ย มันจะกินได้ไหมทุกคน แต่ตอนเด็กไอ้ชอบกินนะ คุณตาชอบทำให้กินแบบว่า เมนูปลาไหลน่ะ คนอีสานเนาะ อร่อยนะไอ้ว่า แต่โตขึ้นก็คือแบบว่า ไม่ค่อยมีโอกาสได้กิน แล้วเห็นเขาบอกว่า ปล่อยปลาไหลแล้วอย่ากินปลาไหลอะไรแบบเนี้ย ก็มีความเชื่อแบบนั้นเนาะอืม อันนี้ก็คือปลาลวกจิ้มนะคะ ไอ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาใช้ปลาอะไร น่าจะเป็นเนื้อปลาดอลลี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ อืม คือดี คือดือ ตักปลาใส่ น้ำจิ้ม ซีฟู้ด อร่อย อันนี้ก็คือสปาเกตตี้ค่ะ สปาเกตตี้แฮมกรอบ ยั่วๆจ้าสำหรับวันนี้อาหารของไอซ์คือแบบหลากหลายมากเลยทุกคน มีทั้งอาอาหารอีสาน อาหารไทย อาหารญี่ปุ่น เนี่ย อาหารอีสานก็คือลาบวุ้นเส้นค่ะทุกคนค่ะ อาหารไทยก็คือต้มยำกุ้งค่ะ อาหารญี่ปุ่นนี่ ข้าวหน้าปลาไหลญี่ปุ่นเลยค่ะ คือแบบครบ มีเครื่องดื่มมาด้วยนะคะ ชาไต้หวัน สปาเกตตี้ แต่โดยส่วนตัว สำหรับสปาเกตตี้ ไอชอบของสปาเกตตี้อีสานดีกว่า ขนมจีนน้ำยาลาวค่ะทุกคนค่ะ ชอบกินมากใส่ผักเยอะๆแบบนี้ และสำหรับอาหารในวันนี้นี่เลยค่ะ ฟู๊ดแพนด้า ค่ะ อยากกินอะไรต้องกดแอป foodpanda ค่ะ มีอาหารหลากหลายให้เราเลือกนะคะทุกคนค่ะ และช่วงหลังๆมาบอกได้เลยว่า เราไม่ค่อยเห็นรอยยิ้มของคนไทยใช่ไหมคะ ไอว่าแอป foodpanda เขาดีนะคะ เหมือนเขาเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ คนไทยกลับมาสร้างรอยยิ้มได้แบบนี้ค่ะ แบบได้กินอาหารอร่อย แถมยังได้จับจ่ายใช้สอยแบบสินค้าราคาที่แบบว่าคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยค่ะ อืม มิโซะซุปทุกคน ตามจริงกินมิโซะซุปนะ ต้องแบบยกถ้วย ถึงจะได้อรรถรสเนาะ สำหรับตัวมิโซะซุป ไอ้เคยสงสัยตลอดว่าเขาใช้อะไรทำ ทำไมมันแบบว่ามีกลิ่นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เห็นเขาบอกว่าใช้ถั่วเน่าหรือเปล่าคะ สาหร่ายเต้าหู้ แซ่บแห้ง อีกหนึ่งเมนูที่แบบว่าไอชอบทุกคน ซาซิมิแซลมอน อืม สีขาวๆนี่ก็คือหัวไชเท้านะคะ หูยทุกคนทำไมมันยาวมาก หูย ยาวยิ่งกว่า นี่
อุ้ยโชยุ
ราดโชยุลงไปแบบจุกๆ กินคำใหญ่ๆเลยค่ะ วาซาบิ <laughs> ขึ้นจมูก มียำแซลมอนด้วยนะคะทุกคนค่ะ ปูอัด เจ็บนี้ รสปูอัดรสปูอัด
เฮ้ย
เพลงยุคเก้าศูนย์
เฮ้ยจริงเหรอ
ตากล้องไอ้เกิดไม่ทันทุกคน <laughs> ขอซดน้ำต้มยำกุ้งอุ้ย กุ้งคือดี ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะล้างแล้วค่ะ หิวข้าวแต่ไม่ยอมกินข้าวทุกคน มาดูในส่วนของเมนูยำทูน่าค่ะ
บีบมะนาวหน่อย
ถึงเครื่องมาก บีบมะนาวลงไปแบบจุกๆมีตะไคร้ค่ะสมุนไพรไทย ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแขก นี่ ไปเลยคำจุกๆ แกงส้ม ชะอมทอด ถูกไหม แกงส้มชะอมทอดหรือแกงส้มไข่ชะอมทอด ไข่ทอดชะอม
เออเออเออถูกต้อง
อะไรดี <laughs>
แกงส้มไข่ชะอมทอด
ใช่ไหมอะไรก็ได้นะทุกคน เข้าปากไปแล้ว เดี๋ยวมาขอชิมเมนูอีสานบ้างค่ะ เป็นลาบวุ้นเส้นนะคะ คือแปลกดี ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ สำหรับเมนูนี้ ไม่เคยกิน แต่ก็ได้ อันนี้ก็คือเส้นผัดแกงเขียวหวาน เมนูไทยๆค่ะ
ดูน่ากินมาก
บอกได้เลยว่า อร่อยทุกเมนู หรือว่าไอเป็นคนที่แบบว่า กินอะไรก็อร่อยทุกคน เป็นแบบว่ารับบทนางหิวนะ กินอะไรก็หิวหมดอร่อยหมด อร่อย ขอดื่มน้ำหน่อยนะคะ ชาไต้หวัน อร่อยทุกเมนูเลยค่ะทุกคนค่ะ อย่าลืมไปใช้กันเยอะๆนะคะสำหรับโค้ดเรียกยิ้มของ foodpanda ค่ะ คือเขามีแบบร้านอาหารแบบร่วมรายการเยอะมากค่ะ แบบมีอาหารหลากหลายให้เราเลือกกินได้เลยค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ไอขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยค่ะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนค่ะ ที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากไอนะคะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย